ของแซ่บเด้นี่ พี่เด้อดอกนี้เก็บ
เอาแล้วครับ นี่ไข่หนึ่งครับ วนมาป่าเก่าเลยครับนี่ ป่าที่ได้มื้อเช้านี่แหละ เห็ดขมตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับบักกอบกอบตากล้องช่องmadamkobครับ มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็พาผมมาหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับ มาถ่ายคลิปให้อ้ายเพิ่นเนาะ มาแต่เช้าๆ เลยครับเพิ่นตาผม
ตากล้องได้เห็ดเผิ้งขมบ่
แม่นครับ อันนี้คือในคลิปอ้ายเพิ่นบ่เอาเลยครับ <laughs> แต่ว่าหลังคลิปนี่ผมเอาอยู่
เด้ เห็ดเผิ้งเขาไหม หม่องเก่าเลยนี่ จุดเก่าเลยนี่
แม่นครับ
นี่เด้
เก็บซะก่อน
เด็ดเอาเลยเด้อ
เก็บเอาเลยก่อน
เอาเก็บก่อน เดี๋ยวปาดตีนให้ นี่เด็ดดอกนี้
โอ้ ครับ นี่ นี่ครับ ดอกน้อยๆ น้อยๆ
จุดเดิมเลยครับ
เนี่ย แต่มีฮอยคนปาดเล่นนี่
หมู่บ้านนี่
นี่ดิ
คนมาปาดเล่นก่อน
นี่ดิ ฮอยเขาปาดเอา เขาบ่เอาดิ เขาปาดซื่อๆ แบบนี้ หรือว่าของหมู่บ้าน
ตาบ่ถึงของ ตาบ่ถึงของดีโอ้ย
เอาเนาะครับเนาะ
ของแซ่บเด้นี่ พี่เด้อดอกนี้เก็บ
โอ้ เอาเนาะครับเนาะ
เก็บรวมๆ ใส่ตาเลยเด้อ เดี๋ยวเช็คให้ พี่ดอกหนึ่ง ข้างเอาไหม
นี่ครับ โอ้ นี่
แม่นเบิดเด้นะ
โอ้โห โอ้โห แม่นเบิดเลยครับ โอ้ หล่นมือเลยครับ นี่พี่ว่าหัวพี่เลย
ฝ่าวย่างมาเบิ่งเด้ จุดเก่าเคยได้ <laughs> ผู้เด็ดดอก
นี่ครับ ข้างในผม นี่เด้อ
นี่ เห็ดเผิ้งเขานะ แต่สะออน เอาเก็บ เอาใส่ตาเลยเด้อ เดี๋ยวสิปาดตีนให้
ครับ เดี๋ยวบัดนั้นจักหน่อยผมยังสิพาไปส่องตาอ้ายเพิ่นเด้อครับ ได้หลายเด้อครับ มาแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ เดี๋ยวสิพาไปส่องตาอ้ายเพิ่นครับ ย่างหาอีกจักหน่อยก่อน ไปครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เดี๋ยวสิ
มาเก็บเห็ดวางแจ้งแล้วนี่เด่น
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาซะ
ครับ มาส่องตายายพลครับบัดนี้ พ้อยายพลพอดีครับ เพิ่นไปหามาอีกโน่นหนึ่งเนาะ โอ้ เห็ดขาวดินครับ
<laughs> ตาว่าดีเนาะ
นะครับ หาอีกครับ พอแล้วครับ นี่ไข่หนึ่งครับ ครับ มาพ้อเห็ดปวกครับ นี่ ว่าแม่นสามดอก บ่แม่นครับ ดอกเดียว ว่าตอนแรกนึกว่ามันเห็ดขาวธรรมดานะครับ บัดจับเบิ่ง อู้ เหง้าเลิกครับ โคนมันแน่นเนาะ โอ้โห โอ้ ไหนครับ
โอ้ งามตัวนี้
ติดตรงนี้ละเห็นว่าเปลี่ยนนี่แหละ นี่เลย
เออ จังซั่นละ
เออ หักจ้อย โอ้
นั่นแหละ
นี่ครับ เห็ดปวกเนาะ งามๆเลย นี่ ไป ตื่มกันครับ
เอาขากล้องไปถือ
ทำหน้าที่เหมือนเดิมครับวันนี้ นะครับ กำลังสิตัดตีนเห็ดครับ เห็ดโซนแยกเนาะ
เห็ดระโงกก็ได้ตัวนี้
ได้อยู่ สีไข่อยู่ โซนแยกของเรา <laughs> ใช้ไม้ขัน ตัดตีนก่อน เห็ดปวกใส่ก่อน มันก็สิเกิดแถวนี้นะครับ ต่อไป ตีนไหลไปแถวนี้ละ เชื้อมันสิอยู่นี่ครับ กระจายพื้นที่ไปครับ ใส่ลงไปเลย นี่เห็ดเผิ้งขมครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ฟ้าวครับมื้อเช้า เห็ดเผิ้งขม ดอกใหญ่ๆหน่อยเนาะ อ้ายเพิ่นบ่เอาครับ ไปเบิ่ง ถ้าเบิ่งในคลิปอ้ายเพิ่นได้เด้อครับ <laughs> อันนี้ก็เบื้องหลังเนาะ ได้เห็นอีกมุมหนึ่งครับ ของอ้ายเพิ่นที่ทุกคนบ่ได้เห็นเนาะ นอกเหนือจากในคลิปเนาะ อันนี้ก็ถือว่าอีกแบบหนึ่งหน่อยเนาะ
แม่นครับ
สไตล์หนึ่งเลย เดี๋ยวจักหน่อยก็ย่างต่อแล้วครับ ไป ใกล้แล้วแล้ว ย่านพี่น้องถ่าดนนะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเลยครับ บุญละ ลุ่มเนี่ย ลงไปลุ่มนี่แหละครับ อันนี้เห็ดหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาไปถามอ้ายเพิ่นครับ เห็ดหยังมึงเนี่ย มันเกิดจังซี่เด้ครับ โคตรเท่ ฮะ เอาไปถามครับ มันกินได้บ่ เห็ดอันนี้
มาไกลบ่ ตัวว่าตัวมาไกลบ่
อันนี้เห็ดยังไง
โอ้
โคตรเท่เลย
เกิดซ้อนกัน อันนี้เห็ดข่าครับ
มันกินได้ไว้
ก็ธรรมดาเพิ่นกินได้ครับ ลางคนเพิ่นกินเพิ่นก็เอาไปกิน เอาไปนึ่งไหม
อ๋อ แต่
แต่นี่ครับ แม่น
โอ้ ยังมียาง
มันสิเป็นยางครับ ก็คืออะไร มันสิเป็นขมๆ เป็นหืนๆ ไหม คันผู้เพิ่นดูเห็ดก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็ไปนึ่งสิไหม หลายขั้นตอนนะ ก็เลยบ่นิยมกินครับ กิน ถามว่ากินได้บ่ กินได้ครับ
โอเคครับ
เป็นยางครับ
บ่เอาครับ
บ่เอาครับ พี่แนวเอาครับ
นี่
แม่กระตา
โอ้ ได้สองตาแล้วครับ เบิ่ง ได้เห็ดกอครับเมื่อกี้นี่ กับเห็ดไข่เนาะ เห็ดระโงก เห็ดไข่
แม่น
ดอก
งามๆ เลย เห็ดเผิ้ง
โอ้
เดี๋ยวสิพาย่างหา เดี๋ยวพาตากล้องย่างจนฮอดบ่าย 2 พุ้นละครับมื้อนี้
ปาดโธ่ ได้เจียเอาแล้วรุ่นนั้น แม่นเห็ดข่าบ่ครับอันนี้ เห็นอ้ายเพิ่นว่าเห็ดข่าเนาะ บ้านพี่น้องเอิ้นคือกันบ่เนาะครับ เห็ดข่า เอาไว้นี่ครับ มันกินบ่ได้เพิ่นว่า เห็ดขาวดินครับ เอาคือเก่าครับ สองตาผมครับ เห็ดแดงครับ เดี๋ยวไปถามอ้ายเพิ่นครับ แม่นบ่ นี่ครับ โอ้ เห็ดครับ เห็ดอีหยังเนาะครับอันนี้ เคยรู้จักบ่เนาะ ดอกใหญ่เลยครับ นี่ เคยรู้จักบ่เนาะครับ เห็ดอันนี้ เดี๋ยวสิไปถามอ้ายเพิ่นครับ แต่เคยเห็นอ้ายเพิ่นเก็บอยู่ดอกครับ เห็ดอันนี้ เอิ้นเห็ดหยังบุ เห็ดหน้าเขียวบ่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปถามอ้ายเพิ่นครับ ใส่ตาไว้ก่อนเนาะ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆ ครับ ดอกนี้ดอกใหญ่เลย ไข่ละโงกครับ ไข่เห็ดละโงกครับ นี่ ไข่หนึ่งครับ แต่ซุมนี้แม่นบ่ครับ แม่นบ่น้อย น้อย ผมว่าแม่นๆ อยู่ครับ นี่แม่นอยู่ซุมนี้น้อยๆ ครับ เดี๋ยวโปะไว้ครับ มื้อหน้าจะมาเอา โปะไว้ครับ มาเบิ่งครับ พ้อเห็ดขมอีกแล้ว วนมาป่าเก่าเลยครับนี่ ป่าที่ได้มื้อเช้านี่แหละ เห็ดขมตัวนี้ครับ อ้ายเพิ่นบ่เอาครับ ผมก็เสร็จผมเลย ว่าสิเอาไปให้ยายครับ โอ้ น้อยๆ ก็มีหลายเนี่ยครับ สิขึ้นอีกอยู่ดอก
กำลังเกิดเนาะ
แม่น ใส่ตาครับ มาทางพี้ มาทางพี้ มีอีกครับ โอ้ นี่ก็แม่นนะครับ ครับ พอดีงามเนาะ ก็บ่ถือว่าเกือบเฒ่า <laughs> หนุ่มๆ หนุ่มๆ ยังหนุ่มๆ อยู่เด้ครับ หมายถึงผมนี่เด้ ยังหนุ่มๆ อยู่ โอ้ เอาคือเก่าครับ ใส่ตาครับ สิดูบ่อันนี้จักหน่อยครับ บ่ทันได้ชำนาญเนาะ เรียนรู้นำอ้ายเพิ่นไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ
เรียนรู้ต่อไปครับ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ เฮ้ย มีอีกดอกหนึ่งไง
โอ้ งามตัวนี้
นี่ครับ ขายาวๆ เลย ใส่ตาครับ หลายๆ อยู่นะครับ ถ้ามักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวกบกอบไว้เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมแน่ครับ ตอนนี้ก็สิไปหาอีกครับ กับอ้ายเพิ่นก็สิเป็นตากล้องคือเก่าครับ รับบทเป็นตากล้องเนาะ ไปหาอีกครับ ก็แล้วครับ โอ้ อันนี้เห็ดหยังครับ แม่นเห็ดถ่านบ่ครับ โอ้ เฒ่าเนาะ ได้สามดอกครับ เก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวไปถามอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับว่าแม่นบ่ หนึ่งครับ เขาเด็ดถิ่มครับ เขาน่าจะบ่เอาเนาะ เห็ดเผิ้งขมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาเอาเห็ดเผิ้งขมครับ เอาเลย นี่ครับ ดอกน้อย นี่ก็มีครับ หลายเลยครับ นี่ เขาบ่เอาครับ แต่ผมเอาคือเก่าครับ นี่อีกแล้วครับ สองอันครับ สองดอกเนาะ ดอกงามๆ เลยครับ ใส่ตาครับ ไปหนึ่ง เติมกันครับ
งามเลยครับ นี่เห็ดเผิ้งเขาครับ
โอ้ ดอกเดียวโดดๆ แล้วครับ
แน่นดีครับ ครับพวกนี้ ตัวสะออน ใส่ตาเลยครับ สองตารอบสายครับ มา ยังอีกครับ
พ้อเห็ดตะไคร้ครับ มันลี้ทางในใต้หินเลยครับ ดมเบิ่งครับ หอมบ่ ดมเบิ่งกันครับ เห็ดตะไคครับ ดอกที่สองครับ จากใต้หินเมื่อกี้นี่ อันนี้อยู่ข้างโพนเลย นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ หอมครับ เอาไปป่นแซ่บๆ หน่อยครับ
เอาไปให้แม่ใหญ่ป่นเด้อ
เออ แซ่บๆ เลยครับ มีด่างเอาเลยครับ <laughs> ใส่ตาครับ ไปครับ วันนี้สิพากันอวยลงไปนี่แล้วครับ นี่เห็ดตะไคแล้วมาได้เห็ดขมมาอีกครับ สามดอกครับ ไข่ตาครับ ตื่มกัน โอ้ ดอกนี้งามๆ เลยครับ เบิ่งนี่ โอ้ นี่มีแนวกินครับ นะครับ ตื่มกันครับ สี่ห้าดอกหน่อยครับ อุ้ย อีกดอกหนึ่งครับ อู้ ดอกนี้งามๆ เลยครับนี่ โอ้ หักจ่อย บ่เป็นหยังครับ ตื่มกันครับ มาเห็ดระโงกครับ บาดนี้ โอ้ ไข่หนึ่งครับ นี่เห็ดหน้าเขียวบ่ครับนี่ อีกดอกหนึ่ง แม่ นี่คู่มันครับ นี่ครับ คือกันเลย เห็ดหน้าเขียวครับ เห็ดหน้าเขียวอีกแล้วครับ ดอกน้อยๆ ครับ บัดนี้สิพากันอวยเมือเด้ครับ บัดนี้ เมื่อยแล้วครับ ไปพ้อกันอยู่บ้านครับ ก่อนสิเมือพ้ออีกครับ ระโงกเหลืองหน่อย